สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
ครับ
หวยลาวพัฒนาของพ่อเอกเด้อค่ะ
ครับผม
แต่ตะกี้ว่าบ่ให้เว้าเด้อ พ่อเอกออกที่ไหนก็ได้ดอกหน้าเพิ่นว่าเมื่อวานเด้อ
ครับ
แน่นอนว่าค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบอกน้ำเชียงวดว่าหัน เลอะมันเขาเริ่มเขาแล้วน้ำเชียเพิ่นว่า
เพิ่นให้นับหนึ่งเลยครับมันว่า
นับหนึ่งไปเลย
ครับ
หนึ่งอีหลีค่ะท่านผู้ชม 61ค่ะ
แม่น
เข้าอีหลี เพิ่นว่ายาวเลยยาวเลย มันสิไปหลุด จักสี่หางวดมันยังค่อยสิไปหลุดดอกเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
ค่ะ พ่อเจริญศิลป์นะคะท่านผู้ชม ค่ะหวยลาว พ่อเอกมาทีหลังดังกว่า <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์น้ำเชียกะขอขอบพระคุณพ่อที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้อง FC เด้อค่ะ
ครับ
ฝนตกเศร้าว่างหันนี่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียก็เลยออกมาอัด เบิ่งน้ำหงเนี่ยโอ้ยน้ำใสติงอิงอยู่ค่ะท่านผู้ชมน้ำหง ค่ะ เริ่มเข้าแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม เริ่มเข้าแล้วค่ะ เริ่มเดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชมเลขลาวเนาะ
แม่น
ค่ะ ก็มีเขามีหลุดคือพี่น้องว่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ บางท่านบางเซียนเพิ่นก็อยากหยุด เพราะว่ามันหลุดมันทำให้พี่น้องเสียเงิน ค่ะ เอา ไปเบิ่งกันเลยว่าพอเพิ่นให้ตัวใดงวดนี่ ต้องใส่ตัวเบาดิเถอะ นั่น เลี้ยงเนาะบ้านนี้ ขายหยังเนาะ ค่ะ โอ้ยมื้อนี้บ่ได้ซื้อดอกเด้อ <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันเนาะ
ครับผม
ค่ะ61ตรงๆบ่เถาะ
61ตรงๆเลยได้อครับพี่น้องเลขออก
เลขออก 016
แม่น
061กับ30ค่ะ
ครับ
มาเบิ่งงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม23เพิ่นเน้น2ค่ะ พี่น้องอย่าลืมเด้อว่าเลข เลขวิ่งพ่อเจริญศิลป์เคยกอดกันอยู่เด้อค่ะ เคยกอดกันอยู่
ครับ
อย่าลืมเด้อค่ะคันเขียนลงหลายมันก็สิเป็นหลายตัว
แม่น
ค่ะ ไกลไว้ๆนี่ล่ะน้ำเสียเห็นเพิ่นกอดกันอยู่เนาะเถ่า
แม่นครับผม
ค่ะ เพิ่นให้2กับ3เพิ่นเน้น2 2ตัวบนล่างเพิ่นให้72 62 52 42 73 63 53 43กันเบิ้ล22 33คือหยังเถ่า
ครับ
เลขพอ
คล้ายๆกับเลขธูปเลยครับพี่น้องเนาะ
คักบ่ค่ะท่านผู้ชม
ไปทางเดียวกันอยู่
เลขธูปปู่หมู่บ้านถ้าพี่น้องเบิ่งเนาะ อันน้ำเชียบ่ได้เอาลงมาเทียบให้เบิ่งค่ะ
ครับ
พี่น้องก็สิจดไว้อยู่ดอกค่ะ 323บ่เถาะ
แมน
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งพอเพิ่น23ค่ะน้ำเชี่ยถึงว่าเลขพอเพิ่นเคยกอดกันอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเคยกอดกัน
323
ตัวเน้นของพอก็คือ7262 7363ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
โอ้งวดว่าหันเข่าตัวเน้นเลยเถาะ
เขาตัวเน้นเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
สี่หางเน้นๆเลย
เดี๋ยวเพิ่นหวานสิไก่เดี๋ยว น้ำเชี่ยก็ยื้อเอาค่ะท่านผู้ชม ต้นกล้วยเฮ็ดหยังก็กล้วยกล้วยเนาะ
ครับ
33พร้อมเถ่าโอ้เบิ่นอีกส้นกันอีกเนาะกับเลขปูหมู่บ้านอมพระพิฆเนศค่ะท่านผู้ชม
ครับเพื่อนในกันว่าเพราะว่า วันศุกร์มักจะเบิ่นเพิ่นว่าครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเริ่มเดินดีแล้วล่ะค่ะเริ่มเดินดีแล้ว โอ้บ่น่าเสียเนาะเลขถูกกับเลขอีพอมาชนกัน
แม่นครับผม
ค่ะ อาจารย์ปึกก็คือกันเนาะ
จานปึกก็มีสองอยู่
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเลขพอเพิ่นก็ว่า เริ่มเดินดีแล้วล่ะค่ะเริ่มเดินดีแล้วค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่สาวเกาหลีกำลังสิเดินดีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่าหันหลุด เอาต้นบักมี่เจ้าคือเซ่ยังสั่น
ต้องเซน มันบ่แน่นปานใดแล้วไปยึดไหม
พ่อใหญ่ปลูกบ่เฮือต้นนี่ อาจจะแม่นอยู่เด้
แม่นเดี๋ยวไปยึดไหม
ปลูกหมู่บ้านนี่ค่ะท่านผู้ชม
ใครจะฝนตกมาให้เนาะ
ต้นบักมี่เซ่ พันธุ์นั้น นวลสีสม
แม่นเพราะว่าเธอยังเพิ่นว่าเพิ่นบอกไป
จักซื้ออีหยังเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
หลายซื้อ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แคปหน้าจอค่ะ จดท่านบ่ค่ะท่านผู้ชมจดท่านบ่ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ตรงกับเลขถูกครับผม23แต่ว่าเป็นเลขวิ่งเพิ่น
ค่ะ
ครับ
เบิ่นอีก เอาจดท่านนะคะ ฝนตกโอ้ยเมียกจืนเนาะ อันนี้ก็หมากดกดก สอนเงินสอนทองบอกเพิ่นว่า
แม่น
ไม่ใช่ที่อยู่กรุงเทพเพิ่นเอาให้ค่ะท่านผู้ชม
สอนเงินสอนทองครับผม
โอ้ สอนมาหลายๆเด้อ เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมฝนตกลงยังสีเพิ่นคือสีซืนงามคักเนาะเบิ่งเนี่ย
ครับ
งามคักงามเนี่ย แม่นี่ยังไหนเอาออกซะเถอะ เพราะว่ามันอันนั้นแล้ว ดึงออกเลย
ทานตะวัน
นี่ค่ะ ทานตะวัน กล้วยกระโปงค่ะค่ะค่ะท่านผู้ชมกล้วย ถอดออกไหมพวกเนี้ย แต่ว่าอันพักหลังมาบ่ค่อยตึงเนาะเถ่าเนาะ กล้วยบ่ค่อยตึงค่ะท่านผู้ชม
แม่น แต่ว่าปีนใหญ่ใหญ่แต่ว่าหน่วยเพิ่นน้อย
ตอนช่วงนั้นหน่วยใหญ่ตึงความเนาะ
แม่น
มันออกดูเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนั้นก็กล้วยหอม นี่กล้วยหอม กล้องอันนี้ซูมบ่คือจังกล้อง บ่ค่อยอัน
ของน้ำเชียนี่สุดยอด
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไหมค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะ มือแรงน้ำเชี่ยก็ขออวยพรให้แฟนคลับของน้ำเชี่ย ถือสองตัวตรงๆบนรางในเด้อค่ะ พอเจริญศิลป์คือจังงวด90หรือ39นั่นไหม
ครับ
ค่ะ แตกบนรางเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะถ้าแตกบนรางงวดนี่พี่น้องนี่ก็ได้ คืนหมดค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอา สำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมลาวพัฒนาเวลาออก สองทุ่มครึ่ง งวดวันที่ 25 สิงหาคม 66นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขนำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้พิจารณาไปน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ค่ะ จับขึ้นด้วยเหรอเท่า ระวังหักเด้อ โอ้ พ่อใหญ่ปลูกพ่อใหญ่ปลูก เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ